พูดแบบนี้จะทำให้คุณมีเสน่ห์ขึ้นทันที ลองคิดดูเวลาคุณได้ยินใครสักคนพูดอะไรบางอย่างแล้ว คุณรู้สึกอบอุ่น รู้สึกมั่นใจ หรือแม้กระทั่งรู้สึกว้าว คนคนนี้แม่งน่าคุยต่อจังเลย คำพูดบางประโยคมันมีพลังมากกว่าที่เราคิด บางคำมันไม่ได้แค่เป็นถ้อยคำแต่มันเป็นพลังงาน เป็นความรู้สึกที่ถูกส่งต่อผ่านน้ำเสียงผ่านจังหวะผ่านความจริงใจ และเชื่อไหมว่า ไม่จำเป็นต้องหน้าตาดีไม่จำเป็นต้องเก่งล้นฟ้า แค่พูดให้เป็น แค่พูดให้มีเสน่ห์ ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความสัมพันธ์ และเปลี่ยนภาพลักษณ์ของคุณได้ทันที วันนี้จะพาไปดูว่าคำพูดแบบไหนที่ทำให้คุณมีเสน่ห์ขึ้นในทันที และมันไม่ได้ยากแต่มันต้องฝึกและจริงใจ 1. เข้าใจนะคำง่ายๆที่สร้างสะพานระหว่างใจ คุณรู้ไหมว่าคนเราไม่ได้ต้องการคำแนะนำมากเท่ากับความเข้าใจ บางครั้งเวลาใครสักคนระบายเรื่องที่ไม่ดีให้คุณฟัง พวกเขาไม่ได้อยากได้คำตอบ พวกเขาแค่อยากได้ความรู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยว แค่คุณพูดว่า เข้าใจนะว่ามันคงรู้สึกแย่มากเลย เข้าใจเลยเราก็เคยรู้สึกแบบนั้น ไม่ต้องกลัวนะตรงนี้มีเราอยู่ คำเหล่านี้ไม่ได้สั้นเกินไปไม่ได้เล็กเกินไป แต่มันลึก มันจริงมันซึมเข้าไปในใจคนฟัง และนั่นแหละเสน่ห์ที่หลายคนมองข้าม 2. ใช่เลยเห็นด้วยมากๆ ทำให้คนรู้สึกมีตัวตน เวลาคนพูดอะไรแล้วคุณขานรับ ไม่ใช่แค่พยักหน้าเงียบๆแต่ใส่คำพูดที่ยืนยันว่าเขาไม่พูดคนเดียว นั่นคือพลังของคำว่า ใช่เลย เห็นด้วยสุดๆ เธอพูดออกมาได้ดีมากอะคำพูดเหล่านี้ทำให้คนรู้สึกว่า ฉันเป็นคนสำคัญ ว่าสิ่งที่ฉันคิดไม่ได้ไร้ค่า คนที่พูดแบบนี้ได้จะถูกมองว่าเป็นคนฟังเป็นมีความมั่นใจและน่าคุยต่อ 3. ขอบคุณนะที่แบ่งปัน เสน่ห์ของคนอ่อนโยนแต่มั่นคง เวลามีใครเปิดใจให้คุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องเศร้า อย่าแค่พูดว่า โอเค หรืออืมอืมให้คุณพูดว่า ขอบคุณนะที่กล้าเล่าให้ฟัง ขอบคุณที่ไว้ใจเรา ดีใจที่ได้ฟังเรื่องนี้จากเธอเลย เสน่ห์มันอยู่ตรงนี้ในจังหวะที่เราทำให้คนรู้ว่า เขามีค่า การขอบคุณไม่ใช่แค่เรื่องมารยาท แต่มันคือการยกย่อง ใครสักคนในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง 4. ไม่ต้องเก่งก็ได้นะแค่อย่าหยุดก็พอ พูดให้คนรู้สึกดีขึ้นทันที เวลามีใครรู้สึกท้อหรือรู้สึกว่า ฉันไม่ดีพอ อย่าเร่งให้เขากลับมาสู้ทันทีแต่ให้คุณพูดแบบนี้ เราไม่ได้อยากให้เธอเก่งขึ้นวันนี้หรอกนะแค่เธอไม่ยอมแพ้ก็พอแล้ว มันไม่เป็นไรเลยที่เธอจะยังไม่โอเค เธอมีค่าเสมอนะต่อให้ยังไม่สมบูรณ์ก็ตาม นี่แหละคือคำพูดของคนที่เข้าใจความเป็นมนุษย์ และคนแบบนี้แหละน่าหลงใหลสุดๆ 5. เธอทำได้มากกว่าที่คิดนะ เสียงที่ปลุกแรงในตัวเขา บางคนไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง เขามีดีแต่เขาไม่เห็น เขาเก่งแต่เขาลังเล แล้วถ้าคุณพูดว่า เราเห็นเลยว่าเธอมีแววมากนะ เธอเก่งกว่าที่ตัวเองรู้ตัวอีก อย่าดูถูกตัวเองนะ เพราะเธอมีบางอย่างที่ไม่ธรรมดาเลย คุณกำลังทำหน้าที่กระจก ที่สะท้อนสิ่งดีๆ กลับไปให้เขาเห็น และนั่นแหละคือคนที่ใครๆ ก็อยากอยู่ใกล้ 6. อยู่ตรงนี้นะไม่ไปไหน คำสัญญาที่ไม่มีเงื่อนไข คำพูดธรรมดาแบบนี้ไม่ได้แค่ให้ความสบายใจ แต่มันคือคำที่ปลอบคนได้ทั้งวัน โดยไม่ต้องพูดอะไรอีก ลองพูดว่า จะอยู่ตรงนี้ไม่ต้องรีบนัก เรายังอยู่ตรงนี้เสมอ เวลาที่เธอไม่ไหวเราอยู่นี่นะ คำพูดที่ให้พื้นที่ให้ความรู้สึกปลอดภัย เสน่ห์ของคนแบบนี้อยู่ที่ความนิ่งและแน่น ไม่ต้องพูดเยอะแต่พูดแล้วได้ใจ 7. ดีใจที่ได้เจอคนแบบเธอนะ ประโยคที่ทำให้ใครก็อยากเจออีกครั้ง ไม่มีใครไม่อยากรู้สึกว่าตัวเองมีค่า และคำพูดแบบนี้ให้ความรู้สึกที่ดีจนยิ้มไม่หุบ เธอเป็นคนที่พิเศษนะดีใจที่ได้คุยกัน อยู่กับเธอแล้วสบายใจจัง วันนี้เจอเธอคือเรื่องดีของเราเลย คุณไม่ได้ต้องเป็นคน perfect แค่พูดจริงใจแบบนี้ เสน่ห์คุณจะเปล่งออกมาแบบที่ตัวเองยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ สรุปเสน่ห์ที่พูดได้ เสน่ห์ไม่ใช่เรื่องของหน้าตา แต่คือวิธีที่คุณทำให้คนรู้สึกกับตัวเองตอนอยู่ใกล้คุณ ถ้าคุณทำให้ใครบางคนรู้สึกว่า เขาสำคัญ เขาไม่โดดเดี่ยว เขามีพลัง เขาได้รับความเข้าใจ และเขาอยากเป็นตัวเองที่ดีกว่าเดิม